มาต่อไปหนูมาดูข้อเก้า เขาบอกว่าแม่ค้าซื้อแตงโมและส้มโอเนี่ยรวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบลูก ซื้อมาเนี่ยเขาคิดเป็นเงินไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบลูกเนี่ยคิดเป็นเงิน สองพัน บาทถูกไหม แล้วเขาก็ขายแตงโมเนี่ยลูกละสิบห้าบาท ขายส้มโอลูกละยี่สิบบาท เมื่อขายหมดอ่ะถ้าพอเราขายหมดหนึ่งร้อยห้าสิบลูกเนี่ยเขาได้กำไรมากกว่าหนึ่งอ่าห้าร้อยบาทอ่าให้หาว่าแตงโมเนี่ยเขาซื้อมาอย่างมากที่สุดกี่ลูก ทีนี้เขาถามว่าแตงโมเขาหาจำนวนแตงโมใช่ไหมดังนั้นเราก็จะต้องให้ x แทนจนคือจำนวนนะจำนวนแตงโมอ่ะเมื่อ x แทนจำนวนแตงโมไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันคือแตงโมบวกส้มโอถูกไหมอ่ะถ้าเป็นแตงโมเป็น x ไปแล้วจำนวนส้มโอเนี่ยก็จะต้องแทนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบลบ x งงไหมหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าอยากได้ส้มโอเฉยๆก็ต้องย้ายแตงโมมาลบโอเคแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้คิดกันที่จำนวนถูกไหมเราไม่ได้คิดจำนวนลูกเราไปโฟกัสที่คำว่าได้กำไรมากกว่าห้าร้อยบาทซึ่งเราจะต้องทำให้หน่วยมันเป็นบาทก่อนอันนี้คือจำนวนมันเป็นจำนวนลูกถูกไหมอ่ะดังนั้นหนูก็จะต้องมาดูเขาขายเนี่ยแตงโมเนี่ยลูกละสิบห้าอ่ะเราจะซื้อกี่ลูกเราก็เอาราคาคูณด้วยจำนวนลูกถูกไหมดังนั้นเราก็จะได้ตัวแปรใหม่มาเป็น สิบห้า เอ็กซ์ อ่าคือราคาของแตงโมส่วนส้มโอเนี่ยลูกละยี่สิบซื้อกี่ลูกก็เอาจำนวนลูกเนี่ยคูณกับราคาก็จะได้เป็นยี่สิบคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบลบ x อ่าอันนี้คือราคาของมันหมายถึงว่าพอเราขายได้อะขายได้อะเราก็จะสมมุติเราขายได้สิบลูกใช่ไหมลูกละสิบห้าก็จำนวนสิบลูกก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าเราก็แทนไปว่าจำนวนของส้มโอกับแตงโมเราอะเป็นกี่ลูกทีนี้เขาบอกว่าเขาขายได้อ่ะพอเขาขายหมดแสดงว่าเขาขายได้ทั้งหมดอะเราก็จะต้องเอาไอ้เงินที่เราขายได้ในการขายแตงโมเนี่ยกับขายส้มโอเนี่ยมารวมกัน อ่า ถูกไหม ซึ่งมันทำไมมากกว่า ห้าร้อย แต่ตอนที่เราขายหมดเนี่ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่เราขายของหมดแล้วเราจะได้แต่กำไรถูกไหม เราไม่ใช่ได้แต่กำไร เราจะต้องได้ทุนที่เราได้มาด้วย อ่า เราจะเอาแต่กำไร เรา เราจะต้องมีทุนในตอนที่เราขายของเสร็จด้วยถูกไหม ซึ่งทุนเราเนี่ยเป็นเงิน สองพัน อ่า ดังนั้นเราก็จะได้อสมการมาแล้ว ก็จะเป็น สิบห้า เอ็กซ์ บวก สาม อ่า สามพัน ลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ มากกว่า สองพันห้า อ่า ก็คือว่าเราขายของหมดเลยเนี่ย เราได้ เราได้เงินมา สองพันห้าร้อย อ่า ซึ่งเป็นทุน สองพัน เป็นกำไร ห้าร้อย อืม ทีนี้ อันนี้ต้องเป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ โอเค ดังนั้น สิบห้า เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ จะได้ลบ ห้า เอ็กซ์ บวก สามพัน มากกว่า สองพันห้าร้อย โอเค ทีนี้หนูทำแบบเพื่อนหนูก็ได้ หนูไม่อยากให้ x ติดลบใช่ไหม ห้า เอ็กซ์ อะ มันเป็นลบ ไม่อยากให้ติดลบ หนูก็ย้าย ห้า เอ็กซ์ มาไว้ฝั่งนี้ จากลบอยู่ก็ย้ายมาบวก แล้วก็จะเป็น สามพัน แล้วก็ย้ายลบ ย้าย สองพันห้าร้อย มาลบแบบนี้ ก็จะกลายเป็น ห้าร้อย มากกว่า ห้า เอ็กซ์ อ่า ดังนั้น x เราก็จะมากกว่า ห้าร้อย ส่วนด้วย ห้า ดังนั้น x เราจะน้อยกว่า หนึ่งร้อย อ่า น้อยกว่า หนึ่งร้อย เป็นเลขอะไรได้บ้าง นี่ต้องอ่านจากนี้นะ x น้อยกว่า หนึ่งร้อย x เราเป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ อ่า เขาถามว่าอย่างมากที่สุดกี่ลูกอย่างมากก็จะต้องเป็นเลขที่มากที่สุดก็คือ เก้าสิบเก้า